สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ วันนี้วารุตาจะนำเห็ดแม่ไก่มาทอดค่ะ เอาไว้กินยามว่างเวลา อยากจะกินอะไรจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บเราก็กินเห็ดแม่ไก่ทอดนี่ละค่ะ คลุกเกลือนิดนิดโอ้โห อร่อยมันไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแม่ไก่ที่วรุตาเพิ่งไปเก็บมา เก็บมาแค่นิดเดียวนะคะ ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ดอกยังใหญ่เลยอะดอกเดียวไม่พอมีตั้ง5ดอก โอ้โห ดูนี่นะคะ วรุตาเก็บมาแค่ส่วนเดียว นี่ทำล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกกันแบบเป็นชิ้นๆคลุกเกลือแล้วก็ทอดกันเลยค่ะ นี่นะคะ แค่ส่วนเดียว ส่วนเดียวนะคะ วรุตากำลังจะบอกว่าเวลาเราจะทำการฉีกเนื้อของเห็ดแม่ไก่นะคะ ให้ใส่ถุงมือด้วยค่ะ ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือนะคะ นิ้วของเราจะดำค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อที่เราตัดมาเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นเนื้อสีเหลืองอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นทิ้งเอาไว้ก็จะเป็นสีดำ มือของเราก็เช่นเดียวกัน ใส่ถุงมือแล้วจะไม่ดำค่ะ โอ้ยวรุตา แล้วอยากจะดมให้เพื่อนๆดมอีกรอบนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ บางคนบอกว่าหอมเหมือนกับน้ำผึ้ง แต่วรุตาว่าหอมเหมือนกับเห็ดแชมปิญองค่ะ เห็นไหมคะ พอล้างน้ำแล้วเนี่ย พอเราทิ้งไว้สักพักก็จะเป็นสีดำแบบนี้ มาลงมือฉีกกันเลยค่ะ ใส่ถุงมือแล้วนะคะ นี่ค่ะ วิธีการฉีกก็ทำแบบง่ายๆ ฉีกเห็นไหมคะ เห็นเนื้อเขาไหมคะ เหมือนเนื้อไก่ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ฉีกเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววรุตาเอาไปวางมือ ฉีกเป็นแบบนี้เลยค่ะ หอมหอม สวาไอธรรมชาติช่างสร้างสรรค์จริงๆค่ะ เวลาเราฉีกนะคะ อย่าให้ฉีกหนามากนะคะ เพราะว่าเวลาทอดมันจะใช้เวลานานแล้วมันจะไม่กรอบค่ะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ เมนูของ เห็ดแม่ไก่นี่นะคะ เราสามารถที่จะเอาไปผัดกะเพราได้ด้วยนะคะ เอาไปผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราหรือจะเอาไปแกงคั่วกลิ้ง หรือจะนำไป ตากแห้งเอาไว้ใช้ยามที่ เห็ดไม่มีก็ได้ค่ะ ตากแห้งใส่กระปุกเอาไว้นะคะ และหลังจากนั้นเราจะเอามาทำซุปมาทำอะไรก็ได้ค่ะ เมนูง่ายๆ เพลินมากๆเลยค่ะ เห็นเห็ดแม่ไก่แล้วก็ชื่นใจชื่นใจ เห็นไหมคะ โอ้โห เป็นเส้นๆเหมือนเนื้อไก่เลยค่ะ เห็ดแม่ไก่กินได้ตอนที่เขายังอ่อนอยู่นะคะ แก่แล้ว ไม่นิยมนำมารับประทานกันค่ะ ฉีกให้แค่พอดีนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันค่ะ ก่อนจะนำไปทอดก็คลุกเกลือนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ เพิ่มรสชาติ เห็ดแม่ไก่ เดี๋ยววรุตา กินหมดงวดนี้ก็จะไปเก็บมาอีกค่ะ แต่ไม่รู้ว่า จะเก็บไปทันเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะแก่ซะก่อน เขามีเหลือเยอะมากๆเลยค่ะ ที่จะพอที่จะเป็นเชื้อให้กับปีหน้า เยอะมากๆ เพราะว่าไอ้ที่วางอยู่ใกล้ๆขอนไม้ก็มีเชื้อของเขาก้อนเบ้อเร่อเลยค่ะ ที่วรุตาคลิปก่อน ที่เอาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่เนื้อของเขา เวลาฉีกออกมาเป็นเนื้อไก่แบบนี้เห็นไหมคะ โอ้ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ พอเราฉีกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็โรยเกลือนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาติให้กับเขา เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ฉีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราโรยเกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปทอดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยค่ะ นี่ โอ้ยโอ้ย ตอนทอดจะต้องใช้ไฟแรงๆนะคะ เพราะว่าเขาจะได้กรอบ ผสมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ ก่อนทอดจะช่วยรสชาติของเขานี่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มแห้งแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาพลิกนิดนึงนะคะ คือทอดให้เขาจนกรอบเลยละค่ะ เพราะว่าเราจะได้เก็บไว้นานๆเนาะ แล้วก็เวลาทานก็จะได้ดังกรอบกรอบแกรบแกรบเหมือนกับเราทานชิปส์เลยค่ะ เดี๋ยวให้กรอบอีกหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ละ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาชิมกันด้วยกันนะคะ ว่ารสชาติของเขา จะอร่อยแบบไหน น่าทานไหม ถ้าอร่อยเดี๋ยววรุตาก็จะไปเก็บมาอีกค่ะ เพราะว่า ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ไว้สำหรับปีหน้าที่จะมาเป็นสปอร์ของเขาที่แบบโหเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าความที่ เขาดอกมันเยอะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเอาขึ้นอีกทีนะคะ เริ่มดำแล้วเห็นไหมคะ ดำดำดำเมี่ยมเลยค่ะ เริ่มกรอบได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่กันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดำสนิท นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ มากันเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงตอนนี้ตาชิมค่ะ หอม เห็นไหมคะ มาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็ดแม่ไก่ทอดค่ะ กรอบโป๊ะกรอบโป๊ะ ยังจะกินมันฝรั่งทอดกรอบเลยค่ะ แต่นี่เป็นเห็ดแม่ไก่ทอดกรอบค่ะ โดยฝีมือวารุตาเองค่ะ มาฟัง รสชาติของเขานะคะ เหมือนกับมันฝรั่งเลยค่ะ มันฝรั่ง ที่เราใส่เกลือนิดๆ รสชาติแบบนั้นเลยค่ะ แล้วรู้สึกแบบอโรมาในลำคอมากๆเลยค่ะ เห็ดแม่ไก่เอ้ย เธอช่างอร่อยจริงๆ นี่เป็นการกินครั้งแรกของวารุตา และก็เป็นการเก็บครั้งแรกของวารุตาในชีวิตเลยนะคะ กับเห็ดแม่ไก่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ ก็ยังจะบอกเพื่อนๆทุกๆคนนะคะว่า เห็ดแม่ไก่ อร่อยจริงๆค่ะ วารุตาว่าเขาเป็นเห็ดที่แทบประเภทว่า ถ้าณวันนี้นะคะ ที่วรุตายังไม่ได้เจอเห็ดตัวไหนวรุตาขอเขาเป็นเห็ดในใจของวรุตาเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยอีกค่ะนี่กินอีก ถ้าไปเจอเห็ดแม่ไก่ที่ไหน ลองเอามาทอดแล้วก็โรยเกลือนิดๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อเราทอดแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บได้รับประทานนานด้วยค่ะ ใส่กล่องปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เอามาทานคู่กับข้าวหรือไว้สำหรับทานเล่นก็ได้ค่ะ และก็แนะนำนะคะสำหรับบุคคลที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ เห็ดแม่ไก่นี่ใช้ผัดกะเพรา ใช้แกงคั่วกลิ้ง แล้วก็ใช้ทอดไว้กินยามว่างแบบนี้ได้เลยค่ะ เห็ดแม่ไก่ เห็ดแม่ไก่ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันงวดหน้าค่ะว่าวรุตามีอะไรดีๆมาให้ชมกันอีก อย่าลืมคอยติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย